สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาประกอบแข็งนะครับตัวนี้จะเป็นของพีโน่นะครับ พีโน่ก็จะปาดประมาณนี้เลยนะครับปาดออกนะครับผมนะฮะ พีโน่หรือว่ามิโอนะครับโนโวก็จะเหมือนกันนะครับเพราะว่า แข็งตัวเดียวกันนะครับส่วนมากจะเป็นแข็งตัวเดียวกันหมดนะครับ พวกพีโน่นะครับมิโอนะครับ แล้วก็โนโวนะครับแข็งจะตัวเดียวกันนะครับ เนี่ย ก็จะปาดเหมือนกันนะครับจะเป็น 5VV เหมือนกันนะครับทุกตัวนะครับ 5VV นะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะใช้ มอเตอร์นะครับ 1,500 วัตต์นะครับ นี่นะครับผม 1,500 วัตต์นะครับ60 โวลต์นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมตัดออกไปแล้วนะครับคู่คือ มอเตอร์ตัวนี้จะมีเฟืองนะครับชุดเฟืองนะครับ เฟืองก็ ตัวนี้นะครับ นะฮะตอนแรกจะอยู่แบบนี้นะครับแต่ไม่มีอะแดปเตอร์นี่นะครับ อยู่แบบนี้นะครับ ผมตัดทิ้งไปนะครับอะแดปเตอร์นี้ก็เอามาใส่ใหม่นะครับ เอามาใส่แล้วก็เชื่อมติดนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรูตาเกลียวนะครับเผื่อล็อกนะครับ พูเล่นะครับใส่พูเล่เข้าไปนะครับก็ล็อกนะครับหรือว่าจะใส่พวกสเตอร์ก็ได้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ตลอดนะครับตัวนี้ แล้วก็ยึดน็อต M6 นะครับตรงนี้นะครับทำให้ง่ายต่อการใช้งานนะครับ การดัดแปลงนะครับตัวนี้ก็วิธีประกอบนะครับ ก็จะมีนะครับ อันนี้หนึ่งเป็นอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็จะมี พูเล่สายพานนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับพูเล่สายพานนะครับ แล้วก็จะเป็นพูเล่หลังนะครับตัวนี้ 2.5 นิ้วนะครับ ใส่สายพาน ครับมีส่วนประกอบนะครับก็คือ จะมีแผ่นเพจนะครับยึดมอเตอร์นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันสามารถใช้ได้ถึง มอเตอร์ 1,500 วัตต์ 1,000 วัตต์นะครับ หรือว่า 800 วัตต์ 800 วัตต์จะเป็นรูนี้นะครับใช้รูนี้นะครับ4รูนี้นะครับถ้า 1,500 วัตต์นะครับก็จะเป็นรูนี้รูนี้นะครับเรารูกลางนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ ก็จะมีส่วนประกอบนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นสายพานเดิมมาครับของนูโวนะครับตัวนี้นะครับนูโวนะ สายพานแท้นะครับนะ ก็ชุดประมาณนี้เลยนะครับชุดหนึ่งนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ ครับทั้งหมดนะครับ นะ ชุดนี้ที่ผมขายไปนะครับชุดนี้นะครับแล้วก็มีสายพานให้นะครับชุดนี้มันอยู่ที่ 2,000 นะครับผม ถ้ามาประกอบก็จะถูกลงอีกนะ มาชมกันนะครับ วิธีประกอบนะครับไม่ยากเลย ครับผม นี่นะครับสายพานนะครับ จะเป็น 5BB นะครับ ของแท้นะครับ ร่องสายพานนะครับก็จะพอดีเลย ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ ส่วนรูตรงนี้นะครับรูตรงนี้จะเป็นรูใส่กับล็อกตรงนี้เลยนะครับนี่ นี่ครับที่ผมบอกว่าใส่โอเล่นะครับล็อกเข้าไป โอเค แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น 2.5 นิ้วนะครับ นี่นะครับโอเคครับ ที่ใส่นะครับก็ นี่นะครับง่ายๆเลย ตรงนี้นะครับสวมเข้าไปนะครับเอาด้านนี้เข้าไปข้างในนะฮะ สวมเข้าไปนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตั้งให้ได้ศูนย์มันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะยึดก่อนนะฮะ ยึดไว้คร่าวๆก่อน ครับประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะยึดแผ่นเพจก่อนก็ได้นะครับยึดมอเตอร์ก่อนก็ได้ผมจะยึดมอเตอร์ก่อนนะครับ ยึดมอเตอร์กับแผ่นเพจก่อนนะ นี่ครับ เพื่อง่ายๆต่อการยึดนะครับ ทีนี้นะครับก็อย่าเพิ่งยึดแน่นนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ ใส่สายพานกันก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้อย่าเพิ่งหยิบแน่นนะครับ เอาพอตึงๆมือก่อนเนาะ ตึงมือนะครับ ทีนี้ไอ้ตรงนี้ก็ตึงๆมือนะครับอย่าเพิ่งแน่นนะครับ ก็ใส่นะครับ นี่ครับจะใส่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าต้องใส่ สายพานก่อนนะครับ ค่อยใส่พูเล่นะครับ จะง่ายนะครับ ไม่ใช่ขันพูเล่ก่อนนะครับขันพูเล่ก่อนจะยากนะครับ ดันเข้ามานะครับ เนี่ยครับดังปั๊บนะฮะ จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับก็จะขันน็อตพูเล่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวหันให้ตรงก่อนนะครับ พูเล่ตรงแล้วนะครับ ใส่น็อตตรงนี้เข้าไปนะครับ นะครับใส่เข้าไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะฮะ พอทีนี้นะครับมาวัดสายพานกับตรงนี้นะครับก็ หาอะไรวัดก็ได้นะครับไม่ต้องมีเวอร์เนียร์ก็ได้นะครับให้วัดจาก ฐานแผ่นนี้นะครับให้มันเท่ากันนะครับ วัดนะครับ นี่คือเท่ากันนะครับ เท่ากันนะครับก็มายึด ตรงนี้ให้แน่นเลยนะครับ ใช้เบอร์ J นะครับเบอร์ L นะครับ JL นะครับเบอร์ 4นะครับ4 มิลนะครับยึดให้แน่นนะฮะ ถ้าเป็นไปได้นะครับเจียด้านล่างนะครับถ้า อยากให้ดีนะครับแต่ว่ามันก็ไม่อะไรมากมายนะครับตัวนี้ไม่ดึงมากไม่ดึงแรงมากนะครับ นะครับตัวนี้ไม่ต้องใส่ด้านสายพานล่างนะครับ ทีนี้ หาไขควงหรือว่าอะไรก็ได้นะครับดันจากด้านหลัง ออกมานะครับ มันจะตึงนะครับ เอาตึงสุดๆเลยนะครับไม่ให้มันหย่อนมากนะฮะ ดันให้สุดๆนะครับ ตึงสุดนะฮะ พันน็อตเลย หยุดแน่นไปเลย ด้านล่างก็ยึดแน่นไปเลย ยึดให้แน่นไปเลยนะครับ ตึงสุดเลยนะครับ ทีนี้นะครับก็มาพันตรงนี้ต่อ ตัวนี้จะมีน็อตตัวเมียนะครับ แน่นแล้วนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใส่ตัวดันก็ได้นะครับสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับประมาณนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังผมจะมี นี่ครับด้านหลัง หลังมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับคือมันเหลือน้อยมากนะครับเหลือน้อยมาก เนี่ยครับผมจะมีตัวนี้ยึดนะครับ นี่ครับยันนะครับยันไม่ให้ตัวนี้หักนะครับก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะทำยันให้นะครับ น็อตเราเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับ ใหม่ให้หมดเลย แข็งแรงแน่นอนครับตัวนี้นี่ ไม่หักแน่ๆ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับ เอาชุดนี้มาทำนะครับ มาติดตั้งนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ครับ มาดูกันนะครับทีนี้นะครับก็คือผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับทีนี้ผมต่อสายนะครับ ก็คือสายตัวนี้จะเป็นฮอเซนเซอร์นะครับก็เข้ากับกล่องนะครับผม เสียบเข้ากับกล่องนะ ส่วนสาย ใหญ่ๆนี่นะครับจะเป็นสายมอเตอร์นะครับก็จะมี3สายนะครับมีอย่างเช่นนะครับจะมีเขียวนะครับแล้วก็เหลืองนะครับน้ำเงินนะครับก็เข้าตามสีนะครับผม นะฮะ ส่วน สาย กล่องดำแดงนะครับก็เป็นบวกนะครับ ทีนี้ผมต่อสายเรียบร้อยนะครับก็คือ สายคันเร่งนะครับ ผมก็ต่อไปแล้วนะครับแยกไปนะครับ คันเร่ง ทีนี้ผมจะลองเทสให้ดูนะครับ ทีนี้ผมจะต่อเข้ากับแบตนะครับ ก็จะเปิดเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์นะครับ ตอนนี้บิดยังไม่ไปนะครับผม บิดยังไม่ไปนะ ครับบิดยังไม่ไปนะครับ ให้มาต่อ ตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือกลับนะครับการกลับนะ ถ้าเราบิดนะครับ อันนี้คือสายคันเร่งนะจะไม่ตรงนะครับ อะไรลูก มาชิเม็ดชิเม็ดชิเม็ดเหรอ มามีชัดๆนี่ครับคือเมื่อกี้นะครับสายดำขาดนะครับคือสายกาวนะครับก็จะบิดคันเร่งไม่ได้นะครับมา อันนี้เกียร์2นะครับมาดูเกียร์1นะครับ เกียร์1นะครับก็ลดลงนะครับ เกียร์2เกียร์3เกียร์3นะครับเกียร์1เกียร์2นะครับต้องดูตัวนี้ด้วยนะครับ ดูนะครับ หมุนคันเร่งนะครับ นะครับ โอเคครับตามนี้นะครับผม